สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิดีโอ โดยในเนื้อหาบทเรียนที่หนึ่งจะประกอบไปด้วย ความหมายของวิดีโอ แนวคิดในการสร้างวิดีโอ การสร้างวิดีโอ รูปแบบของไฟล์ภาพ รูปแบบของไฟล์เสียง และรูปแบบของไฟล์วิดีโอ โดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาดังนี้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับวิดีโอมากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจในการลำดับแนวคิดในการสร้างวิดีโอ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจไฟล์ภาพ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ และนำไปใช้งานได้อย่างเหมาะสม เรามาดูความหมายของวิดีโอกันนะครับ วิดีโอก็คือมัลติมีเดียที่สามารถแสดงภาพเคลื่อนไหว พร้อมเสียงบรรยายได้ การนำเสนอวิดีโอมีหลายรูปแบบ เช่น วิดีโอเพื่อการศึกษา วิดีโอเพื่อความบันเทิง ประโยชน์ของวิดีโอนอกจากจะให้ความรู้ ให้ความบันเทิงแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ใช้ เช่น วิดีโอเพื่อนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ชนิดของวิดีโอสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่ง วิดีโออนาล็อก อนาล็อกวิดีโอ เป็นวิดีโอที่ทำการบันทึกข้อมูลภาพและเสียงให้อยู่ในรูปของสัญญาณไฟฟ้า มีลักษณะการบันทึกข้อมูลที่ให้ความคมชัดต่ำกว่าวิดีโอแบบดิจิตอล วิดีโออนาล็อกจะใช้เทป วี เอช เอส Video Home System หรือ ไฮ แปด ซึ่งเป็นม้วนเทปวิดีโอที่ใช้ดูกันตามบ้าน เมื่อทำการตัดต่อข้อมูล จะทำให้ได้วิดีโอที่มีความคมชัดที่ต่ำนะครับ ชนิดที่สองนะครับ วิดีโอแบบดิจิตอล ดิจิตอลวิดีโอ เป็นวิดีโอที่ทำการบันทึกข้อมูลภาพและเสียงด้วยการแปลงสัญญาณคลื่นให้เป็นตัวเลขศูนย์กับหนึ่ง คุณภาพของวิดีโอที่ได้จะมีความใกล้เคียงกับต้นฉบับมาก ทำให้สามารถบันทึกข้อมูลลงบนฮาร์ดดิสก์ ซี ดี รอม ดี วี ดี หรืออุปกรณ์บันทึกอื่นๆ และสามารถแสดงผลบนคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการผลิตมัลติมีเดียบนคอมพิวเตอร์ สามารถเปลี่ยนรูปแบบของสัญญาณอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิตอลได้ หากผู้ใช้มีทรัพยากรทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมนะครับ แนวคิดในการสร้างวิดีโอนะครับ ก่อนที่จะลงมือสร้างผลงานวิดีโอสักเรื่อง จะต้องผ่านกระบวนการคิดวางแผนมาอย่างรอบคอบ เพราะปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นเสมอก็คือการที่ไม่ได้ภาพตามต้องการ เนื้อหาที่ถ่ายมาไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการนำเสนอ ในที่นี้ขอแนะนำแนวคิดในการสร้างวิดีโออย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามความต้องการ โดยมีลำดับแนวคิดของการสร้างวิดีโอเบื้องต้นดังนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งก็คือการเขียนสตอรี่บอร์ด เป็นการจินตนาการฉากต่างๆก่อนที่จะถ่ายทำจริง เพียงเขียนวัตถุประสงค์ของงานให้ชัดเจนว่าต้องการจะสื่ออะไร หรือเป็นงานประเภทไหน โดยเขียนออกมาเป็นฉากเรียงลำดับนะครับ ลำดับที่สองจะเป็นการเตรียมองค์ประกอบต่างๆ ที่ใช้ในการทำงานวิดีโอ เราจะต้องเตรียมองค์ประกอบต่างๆให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์ภาพนิ่ง หรือไฟล์เสียงนะครับ ลำดับที่สามนะครับ การตัดต่องานวิดีโอ การตัดต่อก็คือการนำองค์ประกอบต่างๆที่เตรียมไว้มาตัดต่อเป็นงานวิดีโอ งานวิดีโอจะออกมาดีน่าสนใจ เพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการตัดต่อวิดีโอนะครับ ลำดับที่สี่ การใส่เอฟเฟกต์หรือตัดต่อเสียงนะครับ ในขั้นตอนการตัดต่อเราจะต้องตกแต่งงานวิดีโอด้วยเทคนิคพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสี การใส่ข้อความ หรือเสียงดนตรี ซึ่งจะช่วยให้งานของเรามีสีสันและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ลำดับที่ห้า การแปลงวิดีโอเพื่อนำไปใช้งานจริง เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานวิดีโอ ที่สำคัญก็คือการนำไฟล์วิดีโอที่ตัดต่อเสร็จแล้วไปใช้งาน ก็มีเครื่องมือช่วยในการแปลงไฟล์วิดีโอให้เป็นไฟล์หรือสื่อบันทึกข้อมูลรูปแบบต่างๆได้หลากหลาย เช่น เอ วี ไอ หรือ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ การสร้างวิดีโอนะครับ การสร้างคลิปวิดีโอนั้นให้มีความน่าสนใจของคลิปวิดีโอ เราจะต้องอาศัยจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการผลิต โดยหลักการทางทฤษฎีแล้ว จะประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนหรือ สาม พี นะครับ Pre-production ก็คือการเตรียมการก่อนผลิต ได้แก่การเตรียมข้อมูลก่อนกำหนดหรือวางโครงเรื่อง Pre-production การดำเนินการก่อนถ่ายทำ เป็นขั้นตอนการดำเนินการก่อนถ่าย โดยการทำตามเส้นเรื่องหรือบทตามสคริปต์นะครับ Post Production คือการตัดต่อการนำเสนอ ซึ่งประกอบไปด้วยการตัดต่อวิดีโอ การลำดับภาพเคลื่อนไหว การลำดับภาพนิ่ง งานด้านคอมพิวเตอร์ กราฟิกเพื่อตกแต่ง ซึ่งเป็นกระบวนการสุดท้ายก่อนที่จะนำชิ้นงานไปเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆนะครับ ดังนั้นการที่เราจะสร้างงานวิดีโอให้ดีและเป็นที่น่าสนใจ เราจำเป็นต้องเตรียมการในเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่หนึ่ง part ที่หนึ่ง สามารถรับชมต่อในบทเรียนที่หนึ่ง part ที่สองได้เลยครับ